จากข่าวที่ตำรวจลงร้านนวดนะคะ ทำให้เกิดนะคะ กระทบแล้วก็ สังคมวงการนวดแผนไทยในประเทศสวีเดนพอสมควรนะคะ แต่สวีเดนก็ไม่ต่างกันค่ะ เพราะว่าข่าวนี้ก็สร้างความสะเทือนขวัญให้กับคนสวีเดนทั้งประเทศเช่นกันค่ะ ข่าวนี้ออกเมื่อเมื่อวานนี้นะคะ แต่จริงๆเนี่ยข้อมูลเนี้ยตั้งแต่วันจันทร์แล้ว นิวว่าจะอ่านแต่นิวก็ลืมค่ะ ลงคลิปอื่นแทนเนาะ ใดๆเลยนะคะ มันเป็นข่าวลักษณะการขายบริการเช่นกันค่ะ แต่ไม่ใช่เป็นร้านแบบร้านนวดนะ เป็นหนึ่งครอบครัวครอบครัวหนึ่งในจังหวัดที่แบบไกลโพ้น ไกลจากเมืองหลวงมากๆค่ะ ชื่อเมือง โอนเยมานหลานนะคะ เป็นเมืองที่นิวถ้าจำไม่ผิดนะคะ จากที่นิวเช็คข้อมูลนะ มีประชากรไม่ถึงหมื่นคนนะคะ เหตุนี้เกิดขึ้นจากการที่ตำรวจเริ่มเข้าสืบสวน จากที่ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากภรรยานะคะ เดี๋ยวนิวจะเล่าที่มาที่ไปเป็นแบบขั้นเป็นตอนไปนะคะ คือข้อเท็จจริงนะคะ เรื่องมีอยู่ว่ามีครอบครัวหนึ่งนะคะ อยู่ในช่วงระหว่างการเดินเรื่องทำการหย่า ของชายวัยหกสิบปี ภรรยาเขาก็คือ อ่าผู้หญิงวัยนะคะห้าสิบปี ทีนี้เนี่ย จากการให้นะคะปากคำของทางผู้เสียหายก็คือคุณภรรยาวัยห้าสิบปีนะคะ ให้ข้อมูลกับทางตำรวจว่า ตลอดระยะเวลาระยะสามปีที่อยู่ด้วยกันกับสามีวัยหกสิบปีนี้นะคะ สามีเขาได้ทำการนะคะ เป็น อ่ายังไงอะ นายจ้างจัดหาลูกค้านะคะ กว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคน มาซื้อบริการทางเพศ กับภรรยาตัวเองก็คือตัวเขาอะค่ะ หญิงสาวหญิงวัยห้าสิบปีนะคะ ทีนี้เนี่ยพอตำรวจนะคะได้รับแจ้งความก็แจ้งความก็เข้าตรวจค้นนะคะ ภายในบ้านพบข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะ เว็บไซต์
En man från Ångermanland tror sig sålt sin fru till över hundra sexköpande män från olika delar av Sverige.
หรือ ข้อมูลการ ติดต่อและก็พบรายชื่อนะ คะ ถึงลูกค้า ใน ลักษณะที่
Mannen som har en bakgrund inom Hells Angels misstänks för att under tre och ett halvt års tid systematiskt ha utnyttjat sin fru för att sälja sexuella tjänster och sitter nu häktad misstänkt för grovt
เจอกันตัวต่อตัว แล้วก็เจอกันผ่านเว็บไซต์ที่เขาสร้างขึ้นมาในการ โปรโมท ทำธุรกิจนี้ นะคะ มีกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนที่นิว พูดนะคะ
Kvinnans tjänster har marknadsförts på flera webbplatser och hon berättar i förhör att hon periodvis varit så påverkad av både alkohol och droger att hon inte minns allt som polisens förhör
ซึ่งตอนนี้นะคะเขาสามารถแจ้ง ความดำเนิน คดี สามสิบ คนเป็นที่ เรียบร้อยแล้ว นะคะแต่ใน ระหว่างนั้นนะ คะ
frågar om.
ทางสามี เขาเนี่ยชายวัยหกสิบปีนะคะ
Ett par av sexköparna har hittills åtalats och fler,
ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
uppemot ett trettiotal, väntas ställas inför rätta.
ไม่ยอมรับเลยนะคะ
Mannen är dömd sedan tidigare för bland annat misshandel, olaga tvång och brott mot knivlagen.
ทั้งนี้ ทั้งนั้นนะคะ จากการตรวจ สอบ ผู้หญิงนะ คะ
För knappt två år sedan utreddes mannen för misshandel mot Samma kvinnor.
อาจจะ มีการ คือเขาไม่ รู้ตัวนะคะ
Den gången lades utredningen ner
หญิง วัย ห้าสิบ ปีเนี่ย เหมือนเขาไม่รู้ตัวจากที่นิวอ่าน
men den har återupptagits.
เนื้อ ข่าว
Alla länkar till alla misstänkta.
จากหลายๆสื่อช่องทางนะคะเหมือนเขาโดนมอม โดนมอมอะไรสักอย่างหนึ่งจนเป็นเหตุให้เขารู้สึก ผิดปกติบางสิ่งบางอย่าง จึงเป็นที่มาของการติดตัดสินใจของตัวเขาเองนะคะ ทำการแจ้งความขอความช่วยเหลือค่ะ อีกอย่างนะคะชายวัย หกสิบ ปีนี้นะคะจากการที่เช็คประวัติเนี่ยมีทั้งประวัติทำร้ายร่างกายข่มขู่นะคะแล้วก็มีคดีในเรื่องของการพกอาวุธนะคะก็คือมีด รวมไปถึงตอนนี้อยู่ในช่วงพิจารณาคดีในเรื่องของก่ออาชญากรรมที่ก่อให้เกิด อาชญากรรมทางธุรกิจค่ะที่ก่อให้เกิดความเสียหายเป็นเงิน หลายล้านโครนค่ะซึ่งอยู่ในช่วงของการตัดสินนะคะ แต่ใดๆเลยนะคะ <coughs> ทางอัยการนะคะ ของ ของเคสนี้นะคะไม่ได้ให้ข้อมูลเชิงลึกมากหลีกเลี่ยงที่จะให้ข้อมูลกับทางสื่อนะคะโดยตรงเพราะอยู่ในช่วงของการสืบสวนแล้วก็พิจารณา ใดๆแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ จะมีการสรุปนะคะถึงโทษนะคะถึงโทษแล้วก็ ยังไงอะที่สามี ว่าที่อดีตสามีเพราะก็อยู่ในช่วงเลิกเนาะว่าที่อดีตสามีนะคะ จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม มีนาคมนี้ค่ะถึงการตัดสินนะคะว่าเขาจะได้รับโทษ หนักมากน้อยแค่ไหน มันจะมีอยู่ประเด็นหนึ่งที่สังคมสวีเดนตั้ง ตั้งคำถามนะคะมันไม่ใช่ประเด็นหนึ่งก็หลายประเด็น มันจะมีบางช่วงบางตอนของอัยการเขาให้ สัมภาษณ์กับสื่อนะคะว่า ด้วยความที่เขามีปัญเอ่อยังไงมีทรัพยากรในการเช็คอะจำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยรายชื่อที่เขาเช็คเจอณตอนนี้นะคะกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบรายชื่อเนี่ยอาจจะไม่ถูกการเช็คหรือดำเนินคดีได้หมดทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดจะต้องทำการสอบสวนเนี่ยมันใช้เวลาหลายปีมากเพราะต้องสืบต้องมันมีหลายขั้นตอนเนาะรวมไปถึงทรัพยากรในเรื่องตรงนี้ไม่เพียงพอค่ะ ทรัพยากรก็เหมือนกับทุนในการที่แบบทุนเจ้าหน้าที่ที่จะ เข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้นะคะมันก็เลยเป็นการตั้งคำถามของทางอ่า โอ้สังคมประชาคมประชาชนนะคะทั่วประเทศสวีเดนตั้งคำถามนะคะว่า ทำไมทรัพยากรไปไหนทำไมถึงไม่สามารถเช็คได้ทุกคนเพราะทุกคนมีความผิดมันเป็นข้อหาละเมิด ซื้อบริการทางเพศถูกไหมคะอันนี้ผิดแน่นอน แต่พอมาเจออัยการให้คำตอบแบบนี้เขาก็รู้สึกแบบอ้าวแล้วงบไปไหนหมด ประมาณนั้นนะคะรวมไปถึงมีการหลายๆหน่วยงานนะคะในเรื่องของสิทธิผู้หญิงนะคะมีการตั้งคำถามว่า อันนี้คือ เป็นสัญญาณหรือเปล่า บ่งบอกว่าหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของคุ้มครองความรุนแรงภายในครอบครัวนะคะ เจาะลึกถึงทุกเขตทุกจังหวัดทั่วประเทศสวีเดนหรือไม่คุณเข้าถึงได้มากน้อยแค่ไหน ทำไมยังมีกรณีนี้เกิดขึ้น และมันก็ไม่ใช่แค่เดือนสองเดือนมันผ่านมาเป็นสามปีมันนานมาก เพราะเหตุนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม มันก็มีการตั้งคำถามไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบตรงนี้นะคะว่า ของเขตอะเขาถามว่าคุณทำหน้าที่ของคุณได้ดีเพียงพอมากน้อยแค่ไหน และนี่เป็นการส่งสัญญาณหรือไม่ว่าอาจจะมีอีกหลายครอบครัวนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดไกลโพ้นจากเมืองหลวงเนี่ย จะต้องเจอรับสภาพแบบนี้ แต่ไม่สามารถกล้านะคะ ออกมาขอความช่วยเหลือกับหน่วยงานต่างๆ อันนี้คือการตั้งคำถามของสังคมในประเทศสวีเดนที่สะเทือนขวัญมากๆนะตอนนี้นะคะ ในเรื่องของการแสวงหาประโยชน์จากคนในภายในครอบครัวแล้วก็ใช้ความรุนแรงเนาะ มันเป็นอะไรที่สังคมสวีเดนหลังม่านเนี่ยมันมันมีมากกว่านี้ แต่เพียงแต่ว่ามันอยู่ต่างจังหวัดแล้วมันไม่ค่อยได้เปิด ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนบ้านนอกเราที่แบบเสียงมันคือคนตัวเล็กอะเสียงมันมาไม่ถึงถ้าไม่เกิดเรื่องใหญ่ ถ้าถ้าไม่เกิดเรื่องของอ่าทางนักข่าวนู่นนี่นั่นสืบนะคะ มันจะไม่มันจะไม่ค่อยดังมากขนาดนี้นะคะ ตรงนี้ก็คืออีกหนึ่งประเด็นหนึ่งเคสนะคะ ว่าประเทศสวีเดนก็มีในเรื่องของรูปแบบนะคะ อื้อฉาวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีทุกประเทศค่ะ มันมีด้านมืดและด้านดีนะคะ ด้านขาว เพียงแต่ว่าด้านมืดตรงนั้นเนี่ยมันมีน้ำหนักพอที่จะออกมาเป็นกระจายเป็นข่าวใหญ่ได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช่ว่ามงจะลงแค่ร้านไทยทำให้สังคมวงการนวดไทยสั่นสะเทือนนะคะ ข่าวนี้นี่คือทำให้วงการคนคนแบบสวีเดนนะคะ สังคมสวีเดนหน่วยงานหลายๆอย่างหลายๆรัฐเนี่ยตั้งคำถามว่าหนึ่งงบประมาณไปไหน คุณทำหน้าที่ตรงเนี้ยคุณหน่วยงานพวกเนี้ยเข้าถึงช่วยเหลือสร้าง safe zone ให้กับบรรดาครอบครัวนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยของความรุนแรงภายในครอบครัวมากน้อยแค่ไหนด้วย อันนี้ก็คือการตั้งคำถามของสังคมนะคะ ที่จี้หน่วยงานณตอนนี้อยู่ เดี๋ยวเราก็มารอดูกันว่า <coughs> วันที่สิบสามมิถุนาเอ้ยวันที่สิบสามมีนาคมนี้นะคะ เรามาดูกันว่าชายคนนี้นะคะ จะถูกประเมินและได้รับโทษจากศาลแบบไหนอะไรยังไง อย่างนิวจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อยากจะบอกว่ามงไม่ได้ลงแค่ฝั่งเราคนไทยนะ สวีเดนก็โดนค่ะ ทั้งประเทศเลย <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบายค่ะ